ตอน7 โมง
ไปพร้อมกันครับพ่อ ของอีหยังพ่อกับบิน7 โมงเหมือนกันเพราะว่าย้าย
เจ็ดครับ
เดี๋ยวเจ็ดแอร์ พ่อก็จะได้ไปกันเก่งแต่ว่า ฮะ เก่งรักษาสุขภาพดีๆบ้าน ช่วงอายุ14 15เสียงมันจะเปลี่ยนเด้
กำลังครับ
เสียงเริ่มเปลี่ยนบักลาใส่งานทุกวันนี้ ร้องเพลงดูๆ ถ้าว่ากัน เข้าใจในการร้องเพลงแล้วล่ะ เก่งเดี๋ยวพ่อใส่เสื้อแบบนึง ร้องเพลงแล้วบ่ลูก
ลองแล้วครับ
ร้องแล้ว
ดีใจไหม
ลูก บักลาอยู่บ้านสาวัตถีเลยบอก
แม่นครับ
ที่พ่อกับอยู่สาวัตถีเลยอยู่ไหนไหน
อยู่อันทางเขาสาวัตถีเลยครับ
เคยเห็นพ่อพ่อตะกี้อยู่ระเบียบ
บ่เคยครับ
เป็นเด็กน้อยอยู่
เล็กหน่อย
ยังไม่เคยไปดูเลยระเบียบเริ่มมาดูตอนช่วงแบบอนุบาล
อันนี้12 ปีเนาะอายุระเบียบมันก็ผ่านไป9 ปี10 มันก็
ของกันเกิด
ตอนนั้นเป็นพูดอยู่ ว่ากับปีเลยพ่อ เก่งแต่ว่าหน้าตาก็รอ หน้าตาก็ดีเบ้ากับเป็น พ่อเบิ่งอยู่ในอัน แต่เบิ่งแต่ในเฟซในอย่างนี้ อันนี้เขาก็มาลอง ลาต้อง ร้องเพลงเรื่อยๆช่วงเสียงมันเปลี่ยน ที่พ่อ เสียงแหลมนี่แหละ
ไม่อยากเสียงแตกเลย
ที่แรกว่าจะมาพร้อมกับบอสแต่ทีนี้เวลาว่างไม่ตรงกัน เวลาว่างไม่ตรงกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องซีแกมนะคะมาสวัสดีพ่อบอยนะคะตอนนี้พ่อบอยก็มาแล้วนะคะ เอาแสงทอง
บักลาบุญหลายได้นี่ผมจักว่า บุญหลายได้แค่ไหนเป็นจังซี่นะ บุญบ่หลายบ่ได้เป็นจังซี่ อาละคนเขา ต้องดูอันนี้มาอยู่น้ำเขากระเหืองมานั่งอยู่
ฮอดอัน
มาอยู่น้ำเพิ่นเลย
ได้
น้ำพร
กี่เดือนไหมพี่นี่
น่าจะเดือน
ตั้งแต่
เดือนกว่าครับ
พี่ห้องละมา
แม่ครับ
ช่วงเปิดวงอยู่น้ำแม่อยู่นั่นบ่
เปิดวงไม่ได้อยู่ครับออกจากแม่ตั้งแต่ปิดวงครับ ปิดวงก็เลยออกมาเลยครับ
เก่งเก่ง บ้านนี้บักลาต้องนั่นเอ๊ะดังแล้วมีเงินมันบ่มานี่ ดังแล้วมีเงินจากบ่เคยมีมี ลาต้อง ดูแลตัวเองดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจก่อน บ่หลงเจ้าของนี่เขาต้องนี่ล่ะอยู่กับแม่แพ้วดีที่สุดแล้ว แม่แพ้วเป็นเพื่อนกันครับพ่อ เอาไงคิดว่าสิเรียนฮอดสั้นใดลูก
เรียนอ่ะ พอจบเลย
ม .6 ปริญญาเรียนไปพร้อมล้ำไปพร้อม
เรียนรับไปนำ
พ่อจบป .6 จบป .6 ใครตัวอ่านหนังสือออก ตะกี้มันบ่มีเงินเรียนมันบ่คือเดี๋ยวนี้ ไปล้ำเดี๋ยวนี้มันมีรถสะดวกสบายเนาะแม่นบ่ล่ะพ่อกันล้ำตั้งแต่อายุ12 ปีคือกันกับบักลานี่ล่ะ
อัน ล้ำแล้วขึ้นเครื่องกลับบ้านนะสินะครับเดี๋ยวนี้มา
อันนี้ล้ำแล้วเนี่ยตะกี้ข้างหัวหน้าเพิ่นมาหับเอา
ตะกี้ว่า
วันเสาร์อาทิตย์หรืออันมันใกล้บ้านจังซี่เรื่องหลังเลิกเรียนมันมาหับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ได้ขี่เคียงเนาะก็สะดวกแต่ต้องอ่านหนังสือพร้อมกันเลย คันใดทั้งสองอย่างอันนี้ คันบักลาเรียนจบสูงแล้วก็เป็นหมอลำประสบความสำเร็จนี่ถือว่าเป็นแบบเก่งบักคักเลย พ่อเนี่ยมาน้ำหมอลำใจแตกเลยที่ลูก
ไม่ได้กลับไปเรียนเลย
มานำหมอลำเนี่ยบ่เอาทางเรียนเลยคิดว่า เพิ่งคิดว่าบ่มีเงินแบบเรียนต่ออยู่แล้วเนาะ อยู่กับไผอยู่บ้าน
อยู่กับยาแล้วก็ยาทวดครับ
อยู่กับยา คักอยู่ดอก ดวงมากับดวงเลย รักษานั่น ได้ไปเรื่อยๆมีผลงานกับคนเบิ่งเรื่อยๆนั่นครับกะหลายติ
ครับ
หนึ่งมีเงินจากบาทแล้วเอาให้ฟังดู
ได้อยู่
ก็หลายอยู่กับวันนี้อันนึงบ่ได้นับเป็นเอาให้ยา
ยังบ่ได้นับ ในบัญชีแม่มีหลายมันไหน
บ่รู้ครับ
มันเป็นล้านหรอสิ
เพราะ มันก็ต้องมีไล่ออกอยู่แล้วครับ
เออ
ค่า ไฟค่าน้ำเอามายาก็เอาไปเฮ็ดอย่างอื่นเอาไปเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ด
เออ
อันเราเฮ็ด เอาสองครับ
อยู่ทั้งคุ้มใดลูกหมู่ใด
หมู่แปดครับ
หมู่แปดออกไปทางบ้านหนึ่ง
บ้านม่วง
ข้ามสะพานไปนะครับไม่ต้องข้ามสะพาน
บ้านม่วง เลาะบ้านม่วงเนี่ยเห็นบ่ทางเขาวันเสาร์อาทิตย์ หมู่แปด อยู่ทางวัดไอ้
ไอ้สีครับ
วัดชัยศรี ตะกี้พ่อไปกินอาหารตามสั่งอยู่แถวนั่นล่ะย่างหาเลาะบ้านสาวัตถี มันก็สิบ่ทันได้นั่นรู้จักความเนาะ
หน่อย
อ้ายไปอยู่ระเบียบแต่ปี51 52จนฮอดปี58
แล้วก็แบบ
แต่ว่าเรียนเอาปริญญาแล้วก็ยังสิเป็นหมอลำเป็นนักร้องคือเก่าแม่นบ่ลูก มักครับ มักจนได้ มาพุ่นแล้วว่าติ เห็นอยู่เห็นตั้งแต่ ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันไปหาพุ่นนี้เห็นคลิปอ่ะ เฮ็ดหน้าปล่อยลอยอยู่
อยากให้พ่อขึ้นร้องเพลง ไอ้พ่อมาถึงย้ำไหนครับ
นี่ล่ะกำลังสิขึ้นน้ำพ่อบ่ หัวหน้าสู้สิบ่ว่า
เอาเลยขออนุญาตแม่เลย
เออ
ลูกรักขึ้นเวที
ลูกรักขึ้นเวทีใหญ่เวที
เออใหญ่เวที
ใหญ่วงแล้วบ่บอกพ่อบอกแม่บัดนี้
ตอนนี้พ่อกับแม่กำลังขึ้นเวทีค่ะก็เลย
ครับ บ่ว่างมันว่างบ่ตรงกันไหมครับ
แม่นอยู่ได้ยินเสียงมันนี่มันห้องมาใส่อยู่อ่ะ
ว่างบ่ตรงกัน ครับก็ขอพรจากพ่อบอยแล้วก็ไปดูข้างเวทีครับ
ครับสาธุคุณพระคุณคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ประสิทธิ์พรชัยให้นายซีเกมหรือว่าเด็กชายซีเกมประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีผลงาน ดีๆให้มีคนฮักคนหอมคนนิยมสมพร ที่ปันตาหามาลือไปได้ยินซื้อยินเสียงแล้วกินบ่ได้อยู่บ่เป็นอยากมาเห็นมาพ้อบักหลา มีโอกาสดีๆมีเจอคนดีมาอุปถัมภ์ค้ำชูจะเริ่มเติบโตรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดไปได้อลูกเด้อ เป็นคนดี อันใดมันดีรักษาไว้เฮาอย่าหลงไหลในแสงสีเสียงเด้อลูก ตั้งหน้าตั้งตาหนึ่งเฮ็ดผลงานให้มันดีอยู่ตลอดแต่งโตดีเว้าดีเว้าม่วนรู้จักไหวผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ สองมีความรับผิดชอบอย่าขี้คร้านบ่แม่นว่าเฮาใหญ่ขึ้นมาหรือเฮาดังขึ้นเฮาสิ ขี้คร้านบ่ได้ดิเพิ่น พ่อกับแม่เฮ็ดหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดคือเก่าเด้อลูก เออไปร้องเพลงเราไปร้องเพลงกันครับคำฮอดคือกันเด้อ